สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมานั้น ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาคนเกิดวันจันทร์นั้น ไปสู่ความสมหวังในเรื่องงาน ไปสู่ความสำเร็จในเรื่องงานนะครับ การทำงานการทำสิ่งต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความสำเร็จที่รอคอยความหวังก็จะพบเจอกับความหวังที่เป็นไปดังหวังนะครับ สิ่งใดที่ตั้งใจไว้ สิ่งใดที่หวังไว้ ก็จะพบเจอกับสิ่งนั้นนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนค้าขายก็จะค้าขายดีขึ้น มีความสุข มีความสบายใจ ปัญหาต่างๆที่เคยเผชิญ ก็ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ต้องบอกว่าปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้น นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จที่รอคอย การเจรจาการติดต่องาน การตกลงการต่อรองใดๆ ก็ดูจะราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ปัญหาใดที่เคยมีก็ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีครับ ส่วนพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ คนที่เป็นลูกจ้างนะครับ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ความสบายใจ ความสำเร็จที่รอคอยจะเกิดขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่จะพบกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญได้รับโอกาสในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือว่าการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆในการทำงานนะครับ ส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่แล้วยังไม่ได้งานสักทีนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้บอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับใครที่ตกงานมานานนี่เป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้งานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับนี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคุณนั้นเปิดกว้างโอกาสเปิดกว้างต้อนรับคุณแล้ว ที่เหลือก็คือความมุ่งมั่นและความตั้งใจของตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ไพ่เดอะฟูลจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์การเงินคล่องตัวดีการเงินดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับเพียงแต่ว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะใช้หมดไม่มีเหลือเก็บนะครับเป็นช่วงเวลาที่ยังคงมีรายจ่ายเยอะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดีนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายแต่การเงินต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับไพ่ The World จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับการเงินจะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองใครที่ตั้งใจจะหาอาชีพเสริมหารายได้เสริมมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับช่องทางพบเจอกับโอกาสนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าการเดินทางการติดต่องานการพบปะผู้คนการเจรจาตกลงต่อรองใดๆในเรื่องใดๆก็ตามจะนำพาเอาโอกาสที่ดีในเรื่องเงินเงินทองทองมาให้กับคนเกิดวันจันทร์ด้วยการได้พูดคุยการได้เจรจากับผู้คนนะครับที่ผ่านเข้ามาในดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะทำให้คนเกิดวันจันทร์ได้มองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าการเงินที่มาจากการทำงานก็โดดเด่นการเงินที่มาจากโชคลาภก็ไม่น้อยหน้านะครับคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภครับเพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ครับไพ่ The World จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินนะครับเมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะมีโชคลาภครับส่วนจะเป็นโชคลาภก้อนเล็กก้อนใหญ่จะมากจะน้อยจะเป็นไปตามดวงชะตา ของแต่ละท่านด้วยเช่นกันนะครับเป็นไปตามรายละเอียดในดวงชะตาของแต่ละบุคคลครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์นั้นแม้จะดูเหมือนมั่นคงแม้จะดูเหมือน สิ่งต่างๆนั้นเป็นไปได้ด้วยดีแต่คนเกิดวันจันทร์นั้นกลับรู้สึกไม่มั่นคงทางความรู้สึกกลับรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนมีความไม่สบายใจมีความกังวลใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะครับบางคนก็รู้สึกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่จะต้องคิดทบทวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คิดทบทวนถึงปัญหาต่างๆที่เข้ามาในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วตัดสินใจบางอย่างนั่นเองนี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะต้องมีสติและก็รอบคอบในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจไม่อย่างนั้นจะทำให้คุณนั้นตัดสินใจพลาดได้หรือตัดสินใจผิดพลาดได้นะครับจะต้องระวังให้ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเกิดความขัดแย้งกับคนรักได้แต่การทะเลาะกันครั้งนี้จะนำพามาสู่ความเข้าใจและนำพามาสู่การปรับเปลี่ยนบางอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปได้นั่นเองนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่คุณยังติดอยู่ในความคิดหรือว่ายังติดอยู่ในความกังวลใจความไม่สบายใจบางสิ่งบางอย่างอยู่คุณยังไม่กล้าที่จะก้าวออกไปเริ่มใหม่ทั้งที่จริงๆแล้วบางทีก็มีโอกาสบางทีก็มีคนผ่านเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณแต่คุณกลับไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นี่เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเปิดตัวเองนะครับคนเกิดวันจันทร์ครับโอกาสมาถึงแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นกับใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณผ่านการทำงานหรือว่าผ่านการเดินทางเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามัวแต่ปิดตัวเองหรือว่าอย่าจมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆที่เคยติดค้างในใจนะครับ กล้าที่จะก้าวครับแล้วจะพบกับโอกาสที่รอคอยอยู่แล้วโอกาสนั้นอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่คุณนั้นตามหาอยู่ก็เป็นได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์นั้นพบเจอแต่ความสุขพบเจอแต่ความสบายใจเจอปัญหาเจออุปสรรคใดก็ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งและสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ